แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับ อีกสักครู่เราจะกลับมาในช่วงของผู้บริหารสนทนาวันนี้นะครับ เราจะไปสานความฝันให้กับผู้ที่อยากจะขึ้นเครื่องบินหรืออยากจะเป็นนักบินครับ รายละเอียดจะมีอย่างไรนั้นกลับมาติดตามครับ
ช่วงผู้บริหารสนทนา
และสำหรับช่วงผู้บริหารสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการบิน สถาบันการบินพลเรือนกับท่านผู้อำนวยการวรินทรเลี่ยมนาคค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ
สวัสดีค่ะคุณชุติมา
สวัสดีครับ
อ่า อ่ามีคุณกิติกรอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติกร
ครับผม
ได้ทราบว่าคุณกิติกรได้เคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโดยตรงแล้วนะคะ
ใช่ครับ <laughs>
จากทางรายการโทรทัศน์ครั้งนี้ก็มาฝากกันในรายการวิทยุด้วย ก่อนอื่นขอให้ท่านผู้อำนวยการช่วยแนะนำเรื่องของสถาบันการบินพลเรือนให้เราได้รู้จักในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะในส่วนของสถาบันการบินพลเรือนนะคะเราเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมค่ะ
อืม
ภารกิจหลักของเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการผลิตและพัฒนาบุคลากรการบินค่ะ
ค่ะ การพัฒนาบุคลากรการบินนั่นหมายถึงเฉพาะเป็นนักบินหรือว่าในทุกหน่วย
ทุกสายงานใช่
ทุกสาย
ทุก
ไหมคะ
งานเลยใช่ไหมคะ
สายงานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะสถาบันการบินพลเรือนของเราเนี่ยผลิตทั้งหลักสูตรภาคพื้นและภาคอากาศค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียกเรียกได้ว่าถ้าสำหรับน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะสถาบันเนี่ยจะมีบทบาทคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยนะคะเรามีหลักสูตรระดับอนุปริญญาทางด้านช่างอากาศยานช่างซ่อมบำรุงนะคะสามสาขาด้วยกันแล้วก็ทางด้านหลักสูตรระดับปริญญาตรีนะคะเราก็จะมีทางด้านบริหารในสาขาวิชาการจัดการจราจรทางอากาศคนที่อยู่บนหอบังคับการบินนะคะ
อืม ค่ะ อืม
หรือการจัดการท่าอากาศยานการจัดการการขนส่งสินค้าทางอากาศและวันนี้เรายังมีทางด้านของวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์การบินด้วยค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการศึกษาครอบคลุมอุตสาหกรรมการบินทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้น้องๆเรียนจบออกไปแล้วเนี่ยจะสามารถไปทำงานในต่างประเทศได้ไหมครับ
ค่ะสำหรับสถาบันการบินพลเรือนของเรานะคะเราเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นโดยองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี โอ ก็ว่าได้นะคะ
อืม ครับ
อืม
เดิมเนี่ยรัฐบาลไทยองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศและก็กองทุนพิเศษสหประชาชาติเนี่ยได้ก่อตั้งเราขึ้นมาเมื่อ ห้าสิบสี่ ปีที่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยสถาบันของเราเนี่ยหลังจากที่น้องๆเรียนจบแล้วเนี่ยจะได้รับประกาศนียบัตรหนึ่งใบเราจะมีพิธีจัดมอบให้นะคะ
อืม ครับ
และเราในหลักสูตรระดับปริญญาตรีเนี่ยเราเป็นสถาบันสมทบกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะคือจะได้รับปริญญาบัตรอีกหนึ่งใบ
อืมเป็นการเรียนร่วมกันใช่ไหมครับ
นะคะ เราเราเรียนที่สถาบันการบินพลเรือนเองทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรวิชาภาคพื้นหรือว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการเนี่ยเราจะเรียนที่สถาบันการบินพลเรือนกรุงเทพแต่ว่าการที่จะได้รับปริญญาบัตรเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าเราสังกัดกระทรวงคมนาคม
ครับ อ๋อครับ
นะคะเราเราประสาทปริญญาบัตรเองไม่ได้เราก็เป็นมหาลัยสมทบกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ
อืม
ทางสุรนารีเนี่ยก็จะดูเรื่องของการประเมินเกรดนะคะว่ามาตรฐานอย่างไรซึ่งทุกปีเนี่ยก็จะมีการประมวลผล นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากเราทางด้านหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยก็จะได้รับเกียรตินิยมเหรียญทองเหรียญเงินทุกปีนะคะถือว่าเป็นมาตรฐานสากลนะคะ
ครับ
ค่ะ เริ่มรับสมัครเนี่ยในระดับมสามหรือมหกยังไงคะ
ค่ะของสถาบันการพลเรือนจะรับน้องที่จบม.ปลายก็คือม.หกแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็เข้าเรียนในหลักสูตรมีสาขากี่สาขาบ้างคะของสถาบันการบินพลเรือนเนี่ยค่ะ
ทั้ง ค่ะถ้าเป็นน้องที่จบม.หก นะคะเราจะมีทางด้านของหลักสูตรปริญญาตรีสองหลักสูตรด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
หลักสูตรแรกจะเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีการบินบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการจราจรทางอากาศการจัดการท่าอากาศยานและการขนส่งสินค้าทางอากาศค่ะ
ครับ ครับ
และจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นทางวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์การบินค่ะ
อืม
อืม
ส่วนนอกจากปริญญาตรีแล้วนะคะน้องๆที่อยากทำงานเร็วนะคะเรียนสองปีได้อนุปริญญาเราก็จะมีหลักสูตรซ่อมบำรุงอากาศยานนะคะเราเรียกว่า Aircraft Maintenance Engineering License นะคะเรียนสองปีจบแล้วได้อนุปริญญานะคะแล้วก็จะมีทางด้านเทคโนโลยีอากาศยานนะคะในสาขาวิชา
ค่ะ
Avionics นะคะแล้วก็เครื่องวัดประกอบการบินค่ะ
อืม
ครับแล้วนอกจากน้องๆเยาวชนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่หรือว่าผมเนี่ยที่อยากต้องการที่อยากจะไปเรียนขับเครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนได้ไหมครับ
เรามีศูนย์ฝึกการบินอยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับ
สำหรับน้องๆที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักบินอาชีพนะคะที่เรามีความพร้อมมากนะคะหลักสูตรนักบินของเรามีทั้งหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีก็คือขับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์นะคะเรามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะเรียนแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะส่วนของท่านที่อาจจะสูงอายุนิดนึงนะคะแล้วยังอยากมีใจรักที่จะขับเครื่องบินนะคะ
อืมครับ ครับ
เราก็มีหลักสูตรนักบินส่วนบุคคลนะคะทั้งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ให้เรียนในระยะเวลาสั้นๆนะคะสถาบันการบินพลเรือนของเราเนี่ยปีนี้ผลิตนักบินพาณิชย์ตรีมาจนครบรุ่นที่ร้อยแล้วนะคะ
อ๋อครับ
โอ้โฮ
ต้องเรียนว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะที่เราสามารถผลิตนักบินให้กับหน่วยงานด้านการบินต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศมาครบรุ่นที่ร้อยแล้วค่ะ
ผม ครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นั่น นั่นหมายถึงว่ารุ่นที่ร้อยนี่คือปีละกี่รุ่นคะ
หนึ่งปีเราจะผลิตนักบินพาณิชย์นะคะประมาณสี่รุ่นค่ะรุ่นละ
อ๋อ
ครับ
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนค่ะ
ครับผม
งั้นก็แสดงว่าเราเอ่อดำเนินการผลิตมาแล้วถึงประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีใช่ไหมคะ
เราผลิตมาแล้วตอนนี้สำหรับนักบินนะคะ
ค่ะ
ก็รวมคือในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลิตปีละสี่รุ่นนะคะ
ค่ะค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราดำเนินงานมา ห้าสิบสี่ ปีแล้วค่ะ เมื่อวันที่
โอ้โห
สี่มิถุนายนค่ะ
ค่ะโอ้สถาบันการบินพลเรือนอายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จากเอ่อการข้อมูลต่างๆที่มามีสิ่งใดที่เป็นความประทับใจหรือเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันในการที่ได้ผลิตบุคลากรทางด้านการบินนี้คะ
สำหรับสถาบันการบินพลเรือนของเรานะคะ เราผลิตบุคลากรทั้งภาคพื้นและภาคอากาศเนี่ย เมื่อสักครู่คุณกิติกรถามว่า
ครับ
ทำงานที่ไหนได้บ้าง ก็คือทำงานให้กับหน่วยงานด้านการบินทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากหลักสูตรภาคพื้นที่สอนให้น้องๆม.ปลายจบม.หก
ครับ
มาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังมีหลักสูตรฝึกอบรมอีกมากกว่า สี่สิบ หลักสูตรสำหรับบุคลากรการบินที่อยู่ในอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกนะคะ มาเรียนกับเรานะคะ เพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานมีมาตรฐานสากล เราเพิ่งได้รับการเข้ายกระดับนะคะ การประเมินจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศให้เป็น full member ในโครงการ Train Air Plus นั่นคือเราเรียกว่าเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ระดับโลกเนี่ยได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราเพิ่งผ่านการประเมินแล้ว เราสามารถสร้างหลักสูตรให้หน่วยงานด้านการบินนะคะ บุคลากรเนี่ยพัฒนาเขาได้ได้ตามความต้องการของหน่วยงานเลยค่ะ
ครับผม
นี่คือความภาคภูมิใจของสถาบันการพลเรือน แล้วเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยก็ได้นะคะ
อืมแล้วก็มีจำนวนของบุคลากรที่เราผลิตแล้วก็อันนี้จะหมายถึงว่าให้ไปสามารถสมัครได้กับสถาบันการบินอื่นๆได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เราผลิตมากเป็นจำนวนเท่าไหร่ล่ะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เราผลิตตอนนี้เนี่ยทั้งคนไทยและต่างประเทศเนี่ยนะคะ มากกว่า สามหมื่น คนแล้วค่ะ
อืมครับผม
โอ้โหรับต่างประเทศด้วย
อันนี้คือทุกทุก
ใช่
ใช่ค่ะ คือต่างประเทศเนี่ยที่เขาไม่มีโรงเรียนการบินนะคะ
ค่ะ
หรือไม่มี หน่วยฝึกอบรมในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะส่งมาเรียนกับสถาบันการบินพลเรือน อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าสมาชิกขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศที่ได้รับเป็นเข้าเป็นสมาชิก Train Air Plus ในรูปแบบของ Full Member ได้เนี่ยนะคะ จากทั่วโลกเนี่ยมีแค่ หกสิบเก้า ประเทศ
อืม
และในอาเซียนเนี่ยเราเป็นหก หนึ่งในหกประเทศที่ได้เป็นสมาชิกถาวรหรือที่เรียกว่า Full Member ของโครงการ Train Air Plus ค่ะ
ครับนอกจากการที่จะผลิตบุคลากรออกไปทำงานในสายการบินแล้วนะครับทางสถาบันเนี่ยก็ยังมีการจัดโครงการเพื่อที่จะเป็นการตอบสนองให้กับทางรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับมีการจัดโครงการให้กับเด็กๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือหลายคนมองว่าการบินเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ สถาบันการพลเรือนเนี่ยเราก็ได้จัดโครงการพิเศษนะคะ ชื่อว่าโครงการสานฝันการบินนะคะ
ครับ
ขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
อืมครับผม
เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนหรือน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ได้มีโอกาสมา ใกล้ชิดได้มีโอกาสมาเรียนรู้นะคะ ชีวิตของพวกเราไม่ว่าจะเป็นทำความรู้จักหลักสูตรภาคพื้นเขาเรียนอะไรกัน
ครับ
แล้วก็หลักสูตรภาคอากาศนักบิน โครงการนี้เนี่ยเราให้น้องๆเนี่ยนะคะได้มีโอกาสไปขึ้นบิน Observe Flight กับครูราชการบินของเราที่ศูนย์ฝึกการบินหัวหินค่ะ
ครับเปิดรับสมัครน้องๆที่อยู่ในชั้นอะไรบ้างครับ
น้องที่จะเข้าร่วมโครงการได้ก็คือน้องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม สี่ ม ห้า ม หก นะคะ
ครับ
เพียงขั้นตอนวิธีการปีนี้นี่นะคะเราก็ทำเหมือนเช่นทุกปีคือให้ส่งเรียงความหนึ่งหน้ากระดาษ
อืมครับผม
เอ สี่ ค่ะ
อ๋อจะต้องส่งเรียงความเข้าไปก่อนใช่ไหมครับถึงจะมีได้รับคัดเลือก
สำหรับ ใช่ค่ะ เราจะกำหนดหัวข้อเรื่องให้ค่ะปีนี้จะเป็นชื่อนักบินยุคใหม่หัวใจอาเซียนนะคะ
ครับ อ๋อครับผม
เพราะว่าเราเราในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะคะเราได้เป็นเจ้าภาพเรื่องการบินและการท่องเที่ยวเราก็เลยอยากจะให้น้องๆที่เริ่มเรียนรู้เรื่องอาเซียนมากขึ้นเนี่ยนะคะได้แสดงความคิดเห็นนะคะถ้าเขาอยากเป็นนักบินเนี่ยในฐานะที่เราก้าวเข้าสู่ประเทศอาเซียนแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาคิดอย่างไรนะคะ
ครับน้องๆจะต้องเขียนเรียงความเข้าไปกี่หน้ากระดาษครับ
หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เท่านั้นค่ะ
อืมครับผมื
อ ม แล้วเอ่อ
อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ
ค่ะ
เราเน้นรูปแบบไหมครับรูปแบบของการเขียนเรียงความเน้นไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนเคยเรียนกับคุณกิติกรไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเด็กไทยเนี่ยเขียนเรียงความกันไม่ค่อย
<laughs> อืมใช่ครับ
ไม่
ถูกต้องด้วยวิธีการ
<chuckles> ค่ะ
นะคะก็ก็ขอให้ศึกษานิดนึงรูปแบบของการเขียนเรียงความที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะมีสามส่วนถูกไหมคะ
ครับ ครับ
นี่ก็บอกแท็กติกไปแล้วกันนะคะว่าเรียงความส่วนหนึ่งที่ส่งเข้ามาแล้วแล้วได้ดูแล้วเนี่ยน้องจะเป็นบล็อกเข้ามาเลยค่ะชิดหน้ากระดาษหมดไม่มีบทนำไม่มีตัวเรื่องไม่มีบทสรุป
อืม
สำหรับน้องๆที่ฟังรายการนี้แล้วสนใจเขียนเรียงความส่งมาเข้าร่วมโครงการสานฝันกันกับเราก็หนึ่งคะแนนส่วนหนึ่งเลยนะคะเราจะดูเรื่องรูปแบบของการเขียนเรียงความที่ถูกต้องค่ะการใช้ภาษา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ไทย
กัน
ค่ะ
ครับผมก็ยังคงใช้
โอ้นี่ก็เหลือมีเวลาอีกถึงวันที่
อ่าฮะ
สิบ กรกฎาคมใช่ไหมคะ
ครับผมยังสามารถ
เรา ค่ะเราเปิดรับถึงวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะคะ
ส่งได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่สิบห้า
ครับผม
อื
กรกฎาคมนี้นะคะ
ม ค่ะ ก็
กิจกรรมจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสามค่ะ
ค่ะ
ครับผมกิจกรรมจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ
ค่ะกิจกรรมนี้น่าสนใจมากๆคิดว่าน้องๆที่โชคดี สิบหก ท่านที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ
อืมสิบหกท่านเท่านั้นนะครับ
ค่ะเราจะเลือก สิบหก ท่านเท่านั้นนะคะเพราะว่าน้องๆได้ขึ้น
ค่ะ
Observe Flight จริงๆนะคะ เช้าวันแรกเราจะมีพิธีต้อนรับนะคะโดยท่านประธานคณะกรรมการสถาบันการบินพลเรือนนะคะท่านพลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์โกมุทานนท์รวมทั้งท่านผู้บริหารนะคะ คณาจารย์ เปิดทำพิธีปฐมนิเทศให้นะคะมีพิธีเปิดต้อนรับ
ครับ
แล้วก็มีบรรยายสรุปค่ะ การเรียนการสอนหลักสูตรภาคพื้นภาคอากาศของเราเป็นอย่างไร จากนั้นจะพาเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการทุกห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที ซี Radar Simulator สามร้อยหกสิบ องศาที่จำลองหอบังคับการบินได้เสมือนจริงนะคะ
อืม
อันนี้เป็นห้องฝึกปฏิบัติการจริงๆของนักศึกษาหลักสูตรทางด้านของการจัดการจราจรทางอากาศ หรือทางฝ่ายซ่อมอากาศยานก็จะมี Jet Engine นะคะ เป็นโรงฝึกที่บริษัท Rolls-Royce มาก่อตั้งให้นะคะสำหรับการฝึกปฏิบัติการนะคะ
ครับ
เรียกว่าห้องฝึกปฏิบัติการทุกห้องได้เยี่ยมชมหมด ก่อนเที่ยงเราจะเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกการบินหัวหินนะคะ ที่หัวหินเนี่ยจะมีท่านผอ.ศูนย์ฝึกการบินนะคะ ท่านนาวาอากาศโทอภิชาติวัฒนะผู้ฝึกการบินรอต้อนรับ
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
ได้รับความรู้เรื่องของการเรียนหลักสูตรนักบินเป็นส่วนแรกๆ แล้วเราก็จะพาขึ้นหอบังคับการบินของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยนะคะที่
โอ้โฮ
ท่าอากาศยานหัวหิน
ค่ะ
แล้วก็มาเยี่ยมชมศูนย์ซ่อมอากาศยานของเราเองค่ะ เรามีเครื่องบินฝึกเองสถาบันพลเรือนของเราเนี่ยมีความพร้อมคือเรามีศูนย์ซ่อมอากาศยานเป็นของเราเองด้วย จากนั้นเราก็จะพากลับเข้าที่พัก
ค่ะ
ซึ่งปีนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุนที่พักให้นะคะ อย่างดีริมหาด
อื้อฮือ
แล้วเราก็จะมาปาร์ตี้ริมหาดกันค่ะ
<chuckles>
ครับผม
และ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้เห็นวิวริมหาดเห็นวิวทะเลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้องๆหลายคนที่บางคนเนี่ยไม่เคยไปทะเลเลย ครั้งนี้ก็จะได้มีโอกาสไปสัมผัสทะเลจริงๆนะคะ
ครับ
อ่า เสร็จแล้วเราก็ยังพาไปตลาดหัวหินนะคะ แต่ว่าสามทุ่มต้องกลับเข้าที่พักค่ะเพราะว่า
อืมครับ
วันที่สองของกิจกรรมคือวันที่ยี่สิบสามจะต้องตื่นแต่เช้ามารับฟังการสรุปข่าวอากาศร่วมกับศิษย์การบินและครูการบินนะคะ
ครับ
แล้วก็แบ่งสายค่ะ น้องๆจะได้ขึ้นเครื่องกับครูการบินและศิษย์การบินไปดูเลยค่ะว่าต้องตรวจเครื่องทำอย่างไร มีบรีฟก่อนขึ้นทำการบินทำอย่างไร และได้ขึ้นทำการบินจริงๆค่ะ
อืม
คนละหนึ่งเที่ยวบิน
อ๋อครับผมแปลว่าทั้งสิบหกคนนี้จะได้ขึ้นเครื่องบินทุกคนเลยใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะเราถึง
ได้ดูทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลย
ครับผมแล้วก็
คือได้เห็นใกล้ชิดนะคะ ได้สัมผัสนะพี่ๆศิษย์การบินตัวเป็นๆนี่แหละค่ะ
น้องๆเอาโทรศัพท์ขึ้นไปเซลฟี่ข้างบนได้ไหมครับ <chuckles>
อ่าได้ค่ะ แต่ว่าจะมีพื้นที่นะคะ ที่ทางครูกับศิษย์การบินท่านจะแนะนำว่าบาง
อ๋อ
อืมครับ
พื้นที่เนี่ยอาจจะเป็น restrict area คือห้ามถ่ายภาพทางอากาศนะคะแต่ว่าในการฝึกของเราในห้องฝึกเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพได้ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ ก็เรียกว่า
ก็เป็นกิจกรรมที่น่ายินดี น่าสนุกอะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
น้องๆที่สนใจนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็รีบเขียนเรียงความกันเข้ามาเลยในหัวข้อนักบินยุคใหม่หัวใจอาเซียน เพราะว่ารับสมัครมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วใช่ไหมคะ และเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้บอกได้ไหมคะว่าจำนวนที่สมัครเข้ามา เยอะมากแล้วยังคะ แล้วยังจะพอมีหวังไหมคะสำหรับคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ย
ก็ พอสมควรค่ะ พอสมควรปกติเนี่ยสูงสุดของเราที่เคยได้รับเรียงความมาในปีก่อนๆหน้านี้นะคะ
อืม
ก็ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลาที่มาเราจัดกิจกรรมเนี่ยอาจจะมีการไปตรงกับช่วงเวลาของการเรียนการสอบของน้องๆบ้าง
อ๋
อือฮึ
นะคะ
อค่ะค่ะ
อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมีความพร้อมจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ปีนี้ยังไม่มากเท่าที่ควรอาจจะเพราะว่าหัวข้ออาจจะดูยากไปนิดนึงแต่อย่ากังวลนะคะ
<chuckles> ค่ะ
น้องๆเนี่ยหลายคนที่ได้มีโอกาสพบกันก็มีความสนใจแล้วก็เข้ามาสอบถามแล้วก็ได้แนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปแล้วบ้างแล้วนะคะ ถ้าสนใจจริงๆเนี่ยลองเข้ามาดูรายละเอียดของสถาบันได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ
ค่ะ
คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ ที ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ อาจจะได้รับข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันการบินพลเรือนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ได้รู้จักมากขึ้นจะได้ทำให้มีข้อมูลในการที่จะไปเขียนเรียงความมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็จะทำให้มี ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์นะคะหรือจะสอบถาม
ค่ะ เห็นว่ามีเฟซบุ๊กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มี Facebook ของสถาบันการบินพลเรือนด้วยค่ะ
ค่ะ
น้องๆสามารถเข้าไปดูกิจกรรมสานฝันการบิน โครงการที่เราจัดในปีที่ผ่านมาได้เลยนะ
อื
จะมีคลิปวิดีโอนะคะ
ม
ที่เราลงไว้ให้ดูด้วยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าไม่ผิดหวังแล้วก็จะได้รับความรู้
ครับผม
คือโครงการนี้ค่ะเรียนว่าเป็นความต้องการของคณะผู้บริหารของสถาบันร่วมใจกันทุกทุกหน่วยทุกกลุ่มนะคะ เราอยากคืนกำไรสู่สังคมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จัดโครงการนี้ขึ้นให้กับเยาวชนไทยของเราเองค่ะ
สัก ครับสำหรับในที่ผ่านๆมาครับเราจัดมาหกครั้งแล้วเนี่ยมีผลตอบรับยังไงบ้างครับมีเข้ามาเรียนกับทางสถาบันบ้างไหมครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าน้องๆของที่ร่วมโครงการหลายคนน่ะนะคะ เราได้สานฝันเขาจริงๆ
อือฮึครับ
หลายคนเนี่ยเข้ามาเป็นนักศึกษาสถาบันนะคะ
ครับ
หลายคนขณะนี้เนี่ยกำลังเรียนอยู่ในปีสองปีสามนะคะ
อ๋อครับผม
นะคะ แล้วก็โครงการสานฝันการบินเนี่ยผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นนักศึกษาปัจจุบันนะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกมีผ่านเข้ามาหกคนนะคะ
อื
อืมครับผม <chuckles>
ม
ที่ผ่านโครงการนี้แล้วเข้ามาเรียน แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นรุ่นแรกๆวันนี้เนี่ยจบแล้วนะคะ
ค่ะ
เรียนจบแล้ว แล้วก็สอบได้นักบิน สอบได้เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศนะคะ ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะรับเป็นนักบินหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศว่าดีทั้งคู่นะคะ
อืม ค่ะ
ครับผม
เรียกว่าโครงการของเราก็สานฝันการบินให้กับเยาวชนได้จริงๆค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจขององค์กรนะคะ ที่เราจัดโครงการในรูปแบบของ CSR นะคะ แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ให้ความรู้ได้ให้โอกาสน้องๆ
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าถ้าใครตอนที่ตอนเด็กๆ เออ ชอบขึ้นเครื่องบินในวันเด็ก <chuckles> ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จะมี
ค่ะ
เอ่อ เครื่องบินต่างๆมาให้น้องๆได้
ในเรียงความ
เออ มีความประทับใจอะไรเงี้ย
ค่ะในเรียงความก็จะมีการบอกเล่าให้ฟังค่ะว่าในเด็กวันเด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะพาไปดูเครื่องบินวันนี้ก็เลยอยากจะมีโอกาสขอไปขึ้นเครื่องบินกับเรา
อืม ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้เข้ามานะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเขาก็จะพยายามบอกเราว่าเขา ใฝ่ฝันอย่างไรสนใจอาชีพนักบินอย่างไรอย่างที่เรียนนะคะว่าหลายคนมองว่าการบินเป็นเรื่องไกลตัว
อา ค่ะ
แต่สำหรับสถาบันการบินพลเรือนของเราเนี่ยค่ะ
อืม
อยากจะเรียนว่าการบินไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ
ครับ
อืม
ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่ทางสถาบันการบินพลเรือนจัดขึ้นปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับแล้วก็รับจำนวนจำกัดด้วยครับขณะนี้ก็เหลือเวลาที่จะส่งเรียงความเข้าไปอีกไม่กี่วันแล้วครับก็รีบกันหน่อยนะครับกับการเขียนเรียงความนักบินยุคใหม่หัวใจอาเซียนหรือจะเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับที่เว็บไซต์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ ที ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการบินสถาบันการบินพลเรือนคุณวรินทร เลี่ยมนาคนะครับที่เข้ามาร่วมสนทนาและก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการดีๆวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชุติมาสวัสดีค่ะคุณกิตติกร
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ